สวัสดีครับวันนี้ ผมจะมานำเสนอวิธีการเพิ่มฟอนต์ในเครื่องคอมพิวเตอร์ให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับ อันดับแรกจะต้องดาวน์โหลดฟอนต์ก่อน ซึ่งเราควรเลือกดาวน์โหลดฟอนต์จากเว็บที่เชื่อถือได้ ให้ระวังไฟล์ exe ปกติแล้วการดาวน์โหลดฟอนต์จะได้ไฟล์ zip มานะครับ ในที่นี้ผมจะแนะนำดาวน์โหลดฟอนต์ได้ที่เว็บ oho888.com ที่ท่านอาจารย์เดชรัตน์ ไตรโภค ได้จัดทำขึ้นเพื่อเผยแพร่ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ และการจัดทำเว็บไซต์นะครับ อันดับแรกนะครับเราก็เข้าที่ Google แล้วก็พิมพ์ไปเลยครับ oho888.com แล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เราเลื่อนไปที่ ดาวน์โหลดโปรแกรมต่างๆ หัวข้อที่ 7 ครับ ดาวน์โหลดฟอนต์ไทยสวยๆ 188 ฟอนต์ เสร็จแล้วก็คลิกเลยครับ อันนี้ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปที่ แสดงในโฟลเดอร์ ฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดได้นะครับ ก็อยู่ในโฟลเดอร์ของดาวน์โหลดนะครับ แล้วเราก็ทำการแตกไฟล์ โดยคลิกขวานะครับ เลือกแยกไฟล์ กดโอเคครับ เราจะได้โฟลเดอร์ไทยฟอนต์ขึ้นมาครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปข้างใน เสร็จแล้วทีนี้เราก็ Copy ทั้งหมดเลยนะฮะ Copy เสร็จแล้วไปที่ Control Panel ครับ ไปที่ฟอนต์ แล้วก็วางเลยครับ ติ๊กเครื่องหมายถูก ตอบ Yes ครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการ ติดตั้งฟอนต์ใหม่นะครับ เพิ่มฟอนต์ใหม่ใน Windows ครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ แก่เพื่อนๆหลายๆคนนะครับ สวัสดีครับ